เช้าวันที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีข่าวดังที่สุดในรอบปีเกิดขึ้นตำรวจกำลังตามจับไชย์พลผมรู้สึกตกใจทั้งประหลาดใจงุนงงเพราะผมฟันธงว่าไชย์พลไม่เกี่ยวเป็นแค่หมากในเกมแต่ก็ดีจะได้จบจบเช้าวันถัดมาผมจึงเริ่มเปิดหาข่าวและสิ่งที่เจอก็คือทนายกับไชย์พลนัดกันที่กรุงเทพเพื่อจะเข้ามอบตัวกับตำรวจใหญ่แต่พอตำรวจเห็นหน้านี่มันผู้ต้องหาหลบหนีนี่หว่าจึงรีบเข้าล็อกตัวจับกุมหลังจากนั้นตำรวจก็จึงได้อ่านหมายจับแจ้งให้ทราบทันทีสามข้อกล่าวหา หนึ่ง พาเด็กไป สอง วางเด็กไว้ สาม ยุ่งหลักฐานศพเด็กส่วนทางด้านวัตถุพยานพิรุธอาการพยานแวดล้อมที่เจ้าหน้าที่ชุดสืบนำมาเพิ่มน้ำหนักเพื่อมัดตัวให้ดิ้นไม่หลุดและขอออกหมายจับก็ประกอบไปด้วยอาทิเช่นขนทั้งสามเส้นขนเห็นอยู่ที่ตีนเขาบวกกับเล่าเวลาไม่ตรงและก็มาโดนเครื่องจับเท็จแสดงผลอีกเด้งจึงแน่นเอียดด้วยหลักฐานแต่เดี๋ยวก่อนแค่เห็นเดินที่ตีนเขาแค่เล่าเวลาไม่ตรงทำขนหล่นสามเส้นเข้าเครื่องไม่ผ่านแล้วยังไงมีอะไรอีกหมดนำกำลังไปล้อมบ้านได้เลยแม่เจ้านี่มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆใจผมเต้นตุบๆรู้สึกยิ่งใหญ่อย่างบอกไม่ถูกพี่หลายๆคนที่ติดตามคดีนี้อยากรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ผมมีความเห็นยังไงเอาจริงๆเรื่องนี้ง่ายมากเพราะคำตอบผมก็คือมันไม่มีอะไรให้ต้องวิเคราะห์อีกแล้วเพราะผมวิเคราะห์ไปหมดแล้วผมว่าผมรู้มาหลายเดือนแล้วคิดเองว่าพอจะรู้นั่นจึงทำให้ผมสรุปสวนกระแสสื่อต่างๆออกไปโดยไม่กลัวว่าจะหน้าแหกแต่อย่างใดผมบอกว่าคดีนี้จะไม่ได้ตัวคนร้ายที่สำคัญอีกอย่างคือผมบอกว่าจะไม่มีความจริงความจริงที่เกิดขึ้นจริงๆจะหายไปส่วนใครที่ครองช่องสื่อจะทำตัวเป็นพระเจ้าเลือกชี้นำและกำหนดความจริงเอาตามใจเมื่อผมพอจะรู้คำตอบของคดีแล้วและไม่มีอะไรให้ค้นหาอีกแล้วส่วนสื่อสังคมก็ไร้สาระเข้าสู่โหมดดราม่าโหมด entertain สร้างกระแสโกยประโยชน์ผมก็เลยเลิกติดตามเลิกเขียนบทความชมพู่แล้วก็หยุดไปหลายเดือนนานๆก็พูดถึงบ้างกลัวลืมกระทั่งช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นข่าวรอยร้าวแตกคอเริ่มกระจายตามสื่อเรื่องนี้สืบเนื่องมาจากคลิปเสียงเป็นชนวนเหตุไชย์พลกับหมอปอและสื่อช่องดังเริ่มจะมีความลับในใจต่อกันฝ่ายหมอปอนั้นยังร้อนแรงลุกโชนชัดเจนแต่ฝ่ายไชย์พลเริ่มจะหนักใจพูดไม่ค่อยเก่งจากที่เคยใจถึงใจและถึงไหนถึงกันก็เริ่มกลายเป็นถึงบ้างเลี้ยวออกบ้างมีลืมบ้างบ่งบอกว่าเธอเปลี่ยนไป เธอได้ดียายลืมคำเธอลูกผู้ชายไม่ตัวจริงเริ่มตึงก็ประคองกันไปกระท่อนกระแท่นนานเข้าเมื่อพฤติกรรมมันไม่ตอบสนองความคาดหวังไม่ได้อย่างใจเหล่ามวลชนคนทุ่มใจก็เริ่มไม่พอใจเมื่อรักมากก็หวังดีและอยากให้ได้ดีแต่แกไม่รักดีงั้น เอฟ ซี อย่างเราจะขอเกลียดจองเวรเมื่อพวกเราส่งแกขึ้นสู่หลังคาเราก็สามารถจะดึงแกลงมาสู่ใต้ถุนกระทืบจมได้เช่นกันไวรัสความชิงชังจึงแพร่กระจายสู่เพจข่าวช่องข่าวเริ่มจากหนึ่งเพจเป็นสองเพจเป็นสามสี่เพจทุกเพจเริ่มแตกแยกเหล่า เอฟ ซี ต่างๆเริ่มกลายพันธุ์บอกว่าตนตาสว่างตาสว่างทางสะดวกก็ย้ายข้างแล้วหันมาจัดหนักไชย์พลต่างช่วยกันอัดข่าวด้านเดียวสามัคคีสาสีให้ดับแสงจากเคยถูกกล่าวหาแล้วช่วยกันร่วมปกป้องหันมาร่วมมือจ้องทำลายอย่างเต็มสูบตั้งใจจะเอาให้บรรลัยจะเปลี่ยนให้เป็นผู้ต้องสงสัยจะเอาให้ตายทางสังคมอย่างสาสมที่สุดด้วยเครื่องมือและมวลชนช่วงนั้นความเป็นธรรมของชมพู่เริ่มออกทะเลคนร้ายถูกสร้างขึ้นใหม่ย้ายจากฝั่งสู่อีกฝั่งลากข้ามสะพานแห่งความเกลียดชังในใจคนที่น่าตกใจคือพวกเขาใช้ข้อมูลเดิมๆหลักฐานก็ไม่ได้มีเพิ่มพวกเขาแค่พลิกเหลี่ยมไปหยิบเอาอีกมุมจากเทปเดิมๆจากภาพเก่าๆที่น่าจะเสียหายได้มานำเสนอแทนด้วยทักษะด้วยเครื่องมือด้วยช่องทางและการกระจายแค่เวลาสั้นๆเพียงแค่ไม่ถึงเดือนไชย์พลไอ้ซุปตาพันเดือดปากไวหัวแข็งอารมณ์ร้อนคิดง่ายๆทำเร็วก็ถูกกระตุ้นถูกกลด่ากล่าวหาโจมตีแบบเรียลไทม์จนเริ่มเสียอาการหนักเข้าก็ตอบโต้ครอบครัวก็เครียดทุกคนถูกดึงเข้าสู่เกมอีกด้านคือชมรมช่วยเหยื่อก็ได้โอกาสงามมาร่วมผสมประเคนคดีจนภาพดาราซุปตาที่เคยสะพรั่งพราวเมื่อเดือนกว่าๆเปลี่ยนมาเป็นผู้มีความผิดปกติทางอารมณ์พลิกกลับมาเป็นผู้ต้องสงสัยลำดับที่หนึ่งอีกครั้งกลายมาเป็นคนร้ายอุ้มน้องชมพู่ที่บัดนี้มี YouTube ดูแลแค่มีคนเห็นเดินก็เปลี่ยนใช้คำว่ามีพยานเห็นเดินตามสวนยางข้างกอไผ่มีนักข่าวภาคสนามมุดเข้าไปนอนให้เหมือนตัวน้องถูกอุ้มมาซ่อนสังคมก็หูผึ่งกินเหยื่อร่วมด่าประนามจากนั้นก็ตามมาด้วยยุทธการฟ้าสางกำมะลอนี่ก็ครองพื้นที่ข่าวทุกช่องออกอากาศเป็นจริงเป็นจังดาวเคยเด่นเปลี่ยนมาเป็นดาวโจรเป็นผู้มีปัญหาทางจิตทางอารมณ์เชื่อมเข้าสู่คดียิ่งมีน้ำหนักทั้งหมดนี้อยู่ในการเฝ้ามองผมสายหัวจิตการปรุงการทดแทนแรงดึงการต้านการกัดเซาะพฤติกรรมมนุษย์พฤติกรรมสังคมจากคนน่าเห็นใจกลายไปเป็นคนไม่เชื่อฟังเลี้ยงไม่เชื่องโพสต์เฟซประกาศเมื่อกูสร้างมึงขึ้นมาได้กูก็ทำลายมึงได้แล้วพอหลังประกาศพวกเขาก็ทำลายกันเลยแบบโจ้งๆสมวาจาบ้าไปแล้วคดีชมพู่ยังไม่มีความจริง หลักฐานที่เกี่ยวกับตัวคนร้ายก็ไม่มีแต่พวกเขาสามารถใช้สื่อใช้เครื่องมือสร้างคนร้ายให้เกิดมีด้วยเทคโนโลยีการทำข่าวได้เรตติ้งได้ผู้ต้องสงสัยด้วยน้ำลายผ่านเลนกล้องด้านหนึ่งเขาทำลายคนแต่อีกด้านวิธีที่พวกเขาใช้ทำลายชีวิตคนด้วยเครื่องมือที่เหนือกว่าก็ถูกบันทึกเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับบทความนี้ก็จดหมายเหตุเป็นอีกหนึ่งบันทึกสังคมเช่นเดียวกันในตอนนี้ผมเริ่มถอยจากเรื่องชมพู่แต่ดูอยู่ตลอดพวกเขาพอเกลียดกันก็ไม่มีใครสนใจชมพู่แค่เลือกเปลี่ยนผู้ต้องหาให้ชมพู่รายใหม่แบบนี้ก็ได้หรือผมเฝ้ามองดูความเปลี่ยนจนมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆไร้เหตุผลขึ้นเรื่อยๆเพราะต่างฝ่ายต่างโต้ตอบกลัวที่ไหนทุกฝ่ายต้องการจัดหนักให้สาใจให้ฝ่ายตรงข้ามเสียหายอับอายจนสูงสุดสื่อใหญ่เปลี่ยนมาเป็นทัพหลวงสื่อรองช่วยหนุนเพจต่างๆรับลูกกระจายภาพความเสื่อมเสียของกันและกันตอนนี้ทุกฝ่ายต่างเสียหายกันทั่วหน้าและเบื้องหน้าก็เช่นกันการเกลียดชังผู้อื่นเพราะไม่ชอบนิสัยเป็นเรื่องธรรมดาแต่การจะเปลี่ยนคุณค่าชีวิตเปลี่ยนภาพลักษณ์จากมุทะลุโผงผางให้กลายมาเป็นคนร้ายให้ถูกมองเหมือนเป็นอาชญากรมันเลยเถิดสิ่งนี้เป็นปัญหาแล้วบทความนี้ตรงและแรงเพราะจับเอาความจริงที่เกิดออกมาคลี่แผ่ให้ทุกคนเห็นภาพแน่นอนคงมีหลายคนที่โกรธไม่พอใจแต่ไม่ว่าคุณกำลังคิดอะไรผมแนะนำให้เลิกฟังก่อนเพราะมันจะเสียเวลาเปล่าๆการจะเข้าใจว่าอะไรคือความจริงมันต้องใช้จิตที่พร้อมรับในห้วงเดือนกุมภาพันธ์สังคมผู้ติดตามข่าวชมพู่ตกต่ำและน่าอับอายมากเหมือนทุกฝ่ายได้ลืมตัวลืมหน้าที่กลายเป็นทาสของจิตที่ปรุงแต่งกันอย่างควบแน่นเพื่อนหลายคนแชร์ธรรมะเต็มหน้าฟีดข่าวแต่จิตน่ากลัวมากกว่ามันคือสังคมกินบาปเราสนุกหฤหันกับการใส่ร้ายทำลายกันโดยมองว่าใครๆต่างก็ทำคนเราสามารถเลวได้ถ้ามีคนอื่นๆก็ร่วมเลวคดีชมพู่เริ่มเสียหายบิดเบือนโยงไปทั่วมั่วไปหมดตอนนั้นผมรู้สึกเริ่มขุ่นเคืองจากเริ่มแค่ไม่ชอบกลายเป็นรับไม่ได้เพราะผมเองก็เป็นสื่อได้ผมก็เขียนได้ถ่ายทอดเป็นผมอาจเห็นและตีโจทย์ได้ตรงกว่าเข้าใจกว่าด้วยซ้ำแล้วทำไมผมต้องมาทนดูอะไรแบบนี้สังคมควรมีตัวเลือกผมเลยกลับมาอีกครั้งเพื่อสวนกับชาวเพจและสื่อใหญ่ใจบิดเบือนแต่ถ้าผมไม่สวนสังคมก็จะขาดความจริงเปรียบเทียบสื่อและความเกลียดชังจะใช้เครื่องมือเนรมิตความจริงสาปส่งใครก็ได้ที่ไม่พอใจผมจึงกลับมาใหม่เพื่อถ่ายทอดข้อมูลที่ไม่มีใครพูดไม่มีใครนำเสนอเอาออกมาวางมาเชื่อมโยงและนั่นเองที่ผมบอกว่าผมวิเคราะห์ไปหมดแล้วถ่ายทอดไปแล้วที่เป็นอยู่ในตอนนี้ก็อธิบายไปแล้วสมาคมสื่อเพจและการบูลลี่การด้อยค่าเนื้อหาทำลายแพลตฟอร์มที่ตัวเองสร้างมาทำลายความเชื่อใจในการอยู่ร่วมเพียงเพื่อให้ตัวเองได้สาใจ สรุปแม้แต่เพจผมก็สวน สื่อผมก็วิจารณ์โจมตี ผมมองว่ามันไม่เกี่ยวในความเป็นสื่อใหญ่ เพจใหญ่ เราทุกคนต่างก็เป็นหนึ่งหน่วยชีวิตร่วมสังคม เมื่อเราเห็นว่ามันไม่ใช่ เมื่อมันผิดเพี้ยน เราก็ควรจะวางความถูก สร้างสิ่งที่มันจริงกว่า มีคุณภาพกว่า ออกมาวางเป็นทางเลือก ซึ่งมันจะต้องถูกหาเจอจากคนที่เข้าใจถึงกัน และมันย่อมจะมีพลัง อย่างน้อยก็ข่มความคิดพิกลพิการเหล่านั้นได้เอง นี่คือทำไมผมถึงอยากนำเสนอ สิ่งที่เรารู้นั่นแหละ มันไม่อาจยินยอมให้นิ่งเฉย เพราะผมมองเห็นว่าคดีนี้จะไม่มีการจับคนร้าย จะไม่มีใครได้เห็นหน้าคนอุ้ม และที่แย่ที่สุดคือ คดีนี้จะจบลงโดยที่ไม่มีความจริงให้สังคม สำนักสื่อที่มีเครื่องมือแต่ไร้จรรยา และกลายเป็นความจริงเสียเอง ไชย์พลจะถูกทำให้เป็นผู้ต้องสงสัย เป็นตัวแทนเพื่อเข้าไปสู่กระบวนการพิจารณา แล้วจึงจะถูกปล่อยออกมา การหลุดออกมาประหนึ่งได้ชุบตัว เพราะฎีกาคำตัดสินจะยืนยันความบริสุทธิ์ให้กับเขาว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดี จากนั้นสำนวนเด็กหญิงบนภูเหล็กไฟก็อาจจะย้ายเข้าตู้ พักยาวอยู่ในลิ้นชัก นี่คือสิ่งที่ผมมองเห็น ทีนี้ลองคิดต่อ เมื่อคดีไม่มีคนร้าย ความเสียหายจะเกิดแก่ใคร คำตอบคือ ก็ผู้เกี่ยวข้องที่สื่อนำเสนอออกไป จากจิตชั้นต่ำในห้วงเวลานั้นๆ สิ่งที่สื่อเสนออย่างอคติ อย่างประสงค์ให้เสียหาย มันจะอยู่ตลอดไป แม้ในอนาคต ใครค้นหาก็จะเจอ ใครไทม์ไลน์ไม่ชัด พูดไม่ตรง ใครเคยติดคุก เหล่านี้คือเมื่อไม่มีคนร้ายตัวจริง นี่คือการนำเสนอข่าวอย่างไร้คุณธรรม เพราะไม่คำนึงถึงมนุษยธรรม ข่าวมันจะประทับไปกับตัวบุคคลที่เป็นใครก็ได้ ที่พวกสื่อไม่ชอบหน้าไม่ได้ประโยชน์ คนไม่ได้ทำแต่ใจต่ำๆมันโยงชี้นำเพื่อแลกกับยอดผู้ชม ชาวบ้านจึงกลายเป็นเหยื่อของสื่อ นี่คือสาเหตุที่เราควรต้องนำเสนอบทความ เพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นกันและกัน เพื่อถ่วงดุลอีกฝ่าย ให้รู้ละอายนำเสนอและเพื่อให้เรื่องราวเหล่านั้น ได้เป็นอีกหนึ่งความจริงทางเลือก และสำหรับคนที่ติดตามมาตั้งแต่ต้น ผมเชื่อว่าก็สามารถจะพอมองเห็นความจริง ที่ซ่อนอยู่ในคดีนี้ได้เช่นกัน อย่างน้อยก็น่าจะมีถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตามจับความจริงกันจริงๆ รู้ไหมครับว่าหมายจับไชย์พล ผลสำรวจจากการสอบถามบอกว่ามีผู้คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เชื่อ เชื่อว่าไชย์พลเป็นคนร้ายจริงๆ ตามหมายจับ มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เชื่อว่าไชย์พลจะเป็นคนร้ายตามหมายจับ ทีนี้มาดูที่สัดส่วน เฉพาะแค่ถามว่าเชื่อว่าไชย์พลเป็นคนทำหรือไม่ คนไม่เชื่อยังเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้ายิ่งมาถามว่าความจริงในคดีนี้คืออะไร ยังไงแน่ ทำไมจึงมามีหมายจับลงที่ไชย์พล ก่อนหน้าคืออะไร หลังจากนี้คืออะไร บทละครเรื่องนี้จะจบยังไง เหตุผลที่ต้องจบตรงนั้นเพื่ออะไรถามว่ามีกี่คนที่รู้หรือมองออกคำตอบคืออาจจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้มันไม่สามารถพูดออกไปตรงๆได้กกอกเราเห็นใครพูดมั่งตาชาญรู้น้าแต่รู้พ่อแม่น้องน้าเสริมน้าตายไชย์พลสมพรผู้ใหญ่นิ่มชาวบ้านสดิ้งวาโด่งแตงโมมันเหมือนทุกคนรู้อะไรหรือไม่เหมือนไม่พูดพูดไม่ได้หรือไม่ใช่ไหมว่าทุกคนต่างก็บอกว่าฉันรู้ผมรู้แต่ฉันพูดไม่มันมีอีกความจริงที่เป็นเรื่องที่เกิดจริงๆไม่ใช่บทละครที่พวกเขาเขียนแสดงให้เราดูให้พวกเรากลด่ากล่าวหากันสังคมเรากำลังกินบาปและคนส่วนใหญ่ต่างเป็นแค่เหยื่อความจริงนั้นมีแน่แต่ใครล่ะที่จะพูดมันไม่มีใช่หรือไม่ส่วนคนที่พูดมาเป็นปีๆเปล่าๆมันไม่มีความจริงให้ผู้คนส่วนทางเจ้าหน้าที่ชุดทำคดีแค่เห็นหมายจับที่ออกมันก็เดาออกแล้วว่าคืออะไรหมายจับไชย์พลคือบทละครเด็กหญิงบนภูเหล็กไฟสิ่งนี้อาจจะไม่มีคำตอบอะไรให้สังคมหรือไม่ถูกใจใครเลยแต่มันเป็นสิ่งควรทำและเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วกฎหมายไม่ต้องมีแค่เป็นธรรมแต่กฎหมายควรปกป้องคนและรักษาสังคมได้ด้วยเพราะกฎหมายมีไว้เพื่อคนเพื่อชีวิตไม่ใช่เพื่อนิยามสูงส่งเด็กหญิงบนภูเหล็กไฟครั้งหนึ่งผมเคยถามว่าความจริงจะให้อะไรแก่พวกเขาหมู่บ้านหนึ่งร้อยหลังคาพวกเขาจะได้อะไรกับสิ่งที่เรียกว่าความจริงสังคมกินบาปทุกคนต่างโหยหาและไล่ล่าจะเอาความจริงพร้อมๆกันนั้นก็รุมถึงพวกเขากลด่าประนามราวพวกเขาเป็นปีศาจราวว่าตัวเองสูงส่งสังคมเจ็บป่วยสภาพนี้ถ้ามีความจริงในมือสังคมจะทำอะไรต่อไปกับพวกเขาเป็นผมผมก็ไม่พูดอยากเชื่ออะไรเชิญเชื่อเชิญคิดเอาตามใจแต่ชีวิตของชุมชนเราจะไม่ให้พวกคุณเด็กหญิงบนภูเหล็กไฟจะไม่มีใครได้เห็นการทำแผนจะไม่มีใครได้รอรุมกระทืบสาปแช่งคนอุ้มคนปกปิดคนรู้เห็นชมพู่คือความผิดพลาดคือความไม่ตั้งใจคือความไม่มีใครอยากให้เกิดและไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดทุกคนติดหล่มจมห้วยหนองทุกคนไม่ได้ต้องการสิ่งนี้ทุกคนหวังดีแต่วันนี้พวกเขาถูกมองราวกับปีศาจบางทีกกอกพวกเขาอาจไม่ต้องการนิติศาสตร์บางทีพวกเขาอาจต้องการเพียงที่พึ่งต้องการนิติรัฐนิติธรรมมนุษยธรรมเมตตาธรรมอันไม่เคยได้สัมผัสคดีชมพู่เดินมาสู่จุดนี้บางคนมองว่าเป็นปาหีบางคนบอกว่ากรรมตามทันบางคนบอกว่าทำเกินไปไม่เหมาะสมแต่ผมว่าถูกต้องแล้วดีที่สุดและคดีนี้ควรจบได้แล้วควรพอได้แล้วสื่อบางช่องก็เช่นกันไม่ต้องห่วงไชย์พลเขาคือคนที่ถูกเลือกถูกกำหนดให้ช่วยปลดปล่อยผู้คนไชย์พลไม่ได้จะถูกทำให้เป็นแพะไม่ได้จะถูกใส่ความให้รับโทษจริงๆแล้วไชย์พลไม่ควรจะต้องมาแตกแยกกับกลุ่มญาติด้วยซ้ำเพราะไชย์พลจะถูกปกป้องจากความจริงของไชย์พลเอง ไชย์พล วิภา ราชาแห่งภูเหล็กไฟผมตั้งชื่อบทความนี้เพราะผมมองเห็นความจริงในสิ่งนั้นซึ่งไม่ได้จะเล่นคำเพื่อประชดประชันแต่อย่างใดแต่เพราะหมายจับที่ออกมามันบอกว่าหมอนี่คือตัวจริงเสียงจริงของทางออกคดีนี้และเขาถูกเลือกมาแล้วตั้งแต่ต้นโดยจะเห็นว่าเวลาต่างๆจะถูกจัดเข้ามาหาเขาเสมอ คำว่าราชาหมายถึงมีหนึ่งเดียวและถือเป็นหัวใจของคดีนี้และยังหมายถึงมีผลตอบสนองกับคนหมู่มากทุกฝ่ายมีผลกับทุกส่วนและทุกคนและไม่ว่าผลจะออกเป็นด้านดีด้านที่เป็นประโยชน์หรือสร้างความเสียหายจนอื้ออึงไปทุกทิศเขตแดนราชาก็คือตัวเอกตัวสำคัญและไม่สามารถเปลี่ยนให้ใครมาทดแทนได้ไชย์พลเขาถูกกำหนดให้ต้องแบกรับภาระเล่นในบทบาทนี้เพื่อรักษาคนอื่นๆเอาไว้ถ้าคุณเกลียดเขาคุณก็อาจไม่ชอบเอาไปล้อเลียนโจมตีเพื่อความสนุกแต่ถ้าคุณเห็นอย่างที่ผมกำลังเห็นและเห็นมาตลอดถ้าคุณเห็นความจริงคุณอาจจะเข้าใจเรื่องทั้งหมดอดทนต่อไปราชาเชื่อว่าจากนี้ไปภูเหล็กไฟคงจะกลับมาเย็น